สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Wilaiwan Nasompon รหัสนักศึกษา 63410201017 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง words in English นะคะ นักเรียนรู้จักไหมคะคำว่า word ความหมายมันคืออะไรคะ word ที่แปลว่าคำนะคะ ความหมายก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดที่สามารถปรากฏได้อย่างอิสระนะคะ และมีความหมายในตัวเอง โดยทั่วไปมักจะพิจารณาจากภาษาเขียนนะคะ เช่นคำว่า colleague แบ่งเป็นหนึ่งคำนะคะ แต่พอมีคำว่า stamp เข้ามานะคะ ก็จะเป็น colleague stamp เป็นสองคำนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นได้ทั้งคำที่เป็นอิสระนะคะ ที่เราเรียกว่า free morpheme นะคะ ที่แปลว่าคำอิสระค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า happy ก็จะเป็น one morpheme เป็นหนึ่งคำนะคะ ตัวที่สองก็คือ happiness เป็น two morpheme หรือสองพยางค์นะคะ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งคำค่ะ คำที่สาม unhappiness เป็น three morpheme สามพยางค์นะคะ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งคำค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือ การวิเคราะห์ส่วนของคำค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า immediate constituents นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ การวิเคราะห์ส่วนของคำนะคะ เช่นคำว่า friendly นะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถแยกออกมาเป็นสองตัวได้ก็คือคำว่า friend friend แล้วก็คำว่า ly นะคะ แต่ต่อไปนี้มันจะไม่สามารถแยกได้อีกนะคะ ถ้าแยกคำว่า friend ออกอีกนะคะ มันจะไม่มีความหมายค่ะ พอแยกไม่ได้นะคะ เราจะตัวอย่างคำนี้นะคะ พอเราแยกมาจนแยกไม่ได้แล้วนะคะ เราจะเรียกส่วนเหล่านี้ว่าการวิเคราะห์ส่วนประชิดค่ะ เดี๋ยวครูมาร์กไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ การวิเคราะห์ส่วนประชิด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า immediate constituents analysis ค่ะ หลักการของมันนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะคำที่ลงท้ายด้วย suffix ให้แบ่งระหว่าง suffix ตัวหลังกับส่วนที่เหลือของคำนะคะ แล้วพิจารณาส่วนที่เหลือของคำว่าแบ่งต่อได้หรือไม่ โดยใช้เกณฑ์การพิจารณาหน่วยคำค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนหนึ่งของ IC IC ตัวนี้นะคะ ก็แปลว่า ย่อมาจาก Immediate Constituents Analysis นี่แหละค่ะ ก็คือการวิเคราะห์ส่วนประชิดนะคะ คือตัวย่อของมันค่ะ จะต้องมีหน่วยคำอิสระที่สามารถเกิดโดดๆได้นะคะ และสุดท้ายความหมายของ IC จะต้องสอดคล้องกับความหมายของคำหรือส่วนของคำที่เหลือจะต้องมีความหมายค่ะ เช่นคำว่า encouragement นะคะ ก็จะแบ่งแยกออกเป็นคำว่า encourage แล้วก็ ment ค่ะ ไม่ใช่ en แล้วก็มา encouragement นะคะ แบบนี้ไม่ถูกต้องค่ะ และต่อมาคำว่า hopelessness ก็แยกคำว่า hopeless กับคำว่า ness นะคะ ไม่ใช่ hope แล้วก็มา lessness นะคะ ตัวนี้ผิดนะคะ ตัวที่ถูกต้องก็คือตัวนี้ค่ะคำต่อไป independent ก็แยกให้แยกคำว่า in แล้วก็ dependent ออกนะคะ ไม่ใช่ independent แล้วก็มา end ทีหลังไม่ใช่นะคะ ต่อมาคำว่า available reverse oh sorry นะคะ reversible นะคะ ก็ให้แยกคำว่า reverse แล้วก็ able ออกนะคะ ไม่ใช่ re แล้วก็มา versible นะคะ ตัวนี้ผิดค่ะ แล้วก็คำว่า meetings ให้แยกคำว่า meeting แล้วก็ s ออกนะคะ ไม่ใช่ meet แล้วก็มา ings นะคะ ต่อมานะคะก็คือ โครงสร้างของคำค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า structure of word นะคะ structure of word นะคะ ก็จะแบ่งได้เป็น 3 ประเภทนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนะคะ นี่ที่ครูขีดไว้นะคะ คือ ประเภทที่1นะคะ ก็คือคำมูลหรือ simple word นะคะคำมูลก็คือคำที่เป็นหน่วยคำอิสระ ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีปัจจัยคงรูปนะคะ ที่เรียกว่า inflection suffix ต่อท้ายนะคะ เช่นคำว่า talk talks walk walks Mother mothers ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองก็คือคำประกอบหรือว่า complex word นะคะ complex word นะคะก็คือคำที่ประกอบด้วยหน่วยคำตั้งแต่ 2 หน่วยคำนะคะจำแนกได้ 2 ชนิดดังนี้ค่ะ ชนิดที่ 1 นะคะก็คือคำที่เกิดจากการรวมหน่วยคำไม่อิสระนะคะ 2 หน่วย หรือที่เรียกว่า bound morpheme บวก bound morpheme นะคะ เช่นคำว่า prepare ก็จะเป็นคำว่า pre บวก pair รวมกันนะคะ ก็จะเป็น prepare ค่ะคำต่อไป amity ก็จะเป็นคำว่า am บวกกับ ity นะคะ it นะคะ ต่อมาคำว่า receive ก็จะเป็นคำว่า re บวก ceive นะคะ แล้วก็ concern ก็จะเป็นคำว่า con บวก cern นะคะ เป็น concern ประเภทที่ 2 นะคะก็คือคำประกอบที่เกิดจากการรวมหน่วยคำอิสระ กับหน่วยคำที่เกิดโดยไม่อิสระนะคะ หรืออิสระไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็คือ free morpheme บวก bound morpheme นะคะ free morpheme ก็เป็นที่เราเรียนกันแรกๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าคำอิสระค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะคำแรกก็คือ worker คำว่า work บวก er นะคะ ก็เป็น worker แล้วก็ pianist ก็เป็น piano บวก ist เป็น pianist ค่ะ แล้วก็ undo ก็เป็น un บวก do ค่ะ และประเภทที่ 3 นะคะ ก็คือคำประสมค่ะ หรือที่เรียกว่า compound word นะคะ compound word นะคะ ก็คือคำที่ประกอบด้วยหน่วยคำอิสระตั้งแต่ 2 หน่วยคำนะคะ ซึ่งอาจมีหรือไม่มีปัจจัยต่อท้ายก็ได้ค่ะ เช่น blackboard ก็จะเป็นคำว่า black บวก board นะคะคำต่อมา earthquake ก็จะเป็นคำว่า earth บวก quake และคำต่อไป baseball ก็จะเป็นคำว่า base บวก ball นะคะ และคำสุดท้าย armchairs ก็จะเป็นคำว่า arm บวก chair นะคะ เป็น armchair ค่ะ และคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจสิ่งที่คุณครูสอนไปเบื้องต้นนะคะ หรือว่าคนไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามคุณครูได้เลยค่ะ แล้วไว้เจอกันคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ